ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับพบกันทุกวันก็ขอให้ท่านมีความสุขทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องปัญหาแฟนรายการที่ได้ถามไถ่กันนะครับ ท่านบอกว่า ผมมีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับที่ดิน ซึ่งตอนนี้มีอยู่8ไร่ เป็นที่ท้องนา ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา อยากทราบว่าจะปลูกอะไรดี ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวอ่อนมะม่วงหรืออะไรที่อาจารย์คิดว่าน่าจะได้รับผลประโยชน์ดีครับ นี่ก็ วันนี้เราพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเอ่ยชื่อบุคคลเนื่องจากว่า ในบางที่นั้นเขาไม่อยากให้มีการแสดงตัวตนนะครับก็อันนี้ก็เป็นคำถามสรุปความก็คือว่า1อยู่ฉะเชิงเทรา2มีที่อยู่8ไร่3เป็นที่นา นะฮะแล้วก็4ท่านอยากจะปลูก พืชไม้ผลหรือจะปลูกอะไรดีก็ปรึกษาผมนะฮะ <coughs> คราวนี้ก่อนจะตอบเนี่ย มันมีเงื่อนไข ที่สำคัญอยู่ก็คือว่า 1ท่านทำเต็มเวลาหรือไม่ เวลานี้ท่านมีเวลาไปทำเต็มเวลาไหม หรือท่านยังรับราชการอยู่ยังทำงานอยู่และ จะไปปลูก ในบางเวลา นะหรือถ้าอยู่ในบางเวลาแล้วท่านมี แรงงานที่จะ ทำหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีก 2-3 เงื่อนไขที่จะบอกกล่าวกันแต่อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้หลักการกว้างๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ลำดับแรก พอเราบอกว่า เป็นที่นา แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าพื้นที่นั้น เป็นที่ลุ่มต่ำ และก็โดยปกติก็มักจะมีน้ำขัง นะฮะที่ลุ่มต่ำและน้ำขังอันนี้เราคาดหมายอย่างนั้นนะ ทีนี้ก็อยากให้ท่านเช็คลำดับแรกว่า ไอตอนที่ฝนฟ้ามันตกหนักๆฝนมันตกน้ำมันท่วมน้ำมันมาเนี่ย ที่เราน้ำท่วมไหม ถ้าไม่เคยปรากฏว่ามีน้ำท่วมเลยนะครับ อันนี้ก็สบายใจไปเปราะ แต่ถ้าบอกว่ามีเวลาหน้าฝนเนี่ยระดับน้ำมันขึ้นมาสูงถึงระดับนั้นระดับนี้ ท่านเช็คระดับตรงนั้นไว้ นะฮะและถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำในพื้นที่8ไร่ ก็คือ พยายามสร้างคันสวนก่อนอันนี้ผมบอกไปแบบเต็มสตรีมเลยนะท่านทำได้แค่ไหนก็ค่อยว่ากันนะ คือพยายามสร้างคันสวนคันดิน รอบพื้นที่เสียก่อน ในการที่อาจจะใช้รถแบ็คโฮเนี่ยในการที่จะมาขุด แล้วก็ตั้งคันขึ้นมา คันดินรอบพื้นที่ ถ้าจะให้กว้างอย่างน้อยๆ3 เมตร นะฮะ อย่างน้อยๆนะอันนี้ชานบนนะแล้วเราเวลาทำมันต้องมี slope นะครับซึ่งก็จะกินพื้นที่ไปประมาณสัก4 เมตร4 เมตรครึ่งโดยประมาณ นะครับ แล้วก็ แต่อย่าใช้วิธีไถดินไปทำคันนะครับให้ใช้วิธีขุดตักดินขึ้นมาทำคันพื้นที่ ต่อจากนั้น รอบพื้นที่ถ้าเราจะทำสวนแล้ว นะฮะก็ควรจะปลูกต้นไม้ที่จะเกาะ ชาย พื้นที่ หรือว่าชายคันดินนั้น นะก็เอามะพร้าวนี่แหละนะครับ นะจะเป็นมะพร้าวแกงมะพร้าวอะไรก็ได้แต่การปลูกมะพร้าวรอบคันที่แบบนี้ เราจะไม่ปลูกเว้นระยะตามมาตรฐานมะพร้าว เราอาจจะปลูกทีหน่อยได้ เพราะเจตนา เราจะเอารากมะพร้าว ในการที่จะมายึดเกาะ ชายพื้นที่ไว้ ทีนี้ นอกจากมะพร้าว ท่านจะปลูก ไผ่ นะซึ่งเป็นไม้ใช้สอย นะไผ่เลี้ยงไผ่ลวกเล็กไผ่ลวกใหญ่หรือจะเป็นไผ่อะไรก็แล้วแต่แต่ไผ่นั้นถ้าปลูก ต้องปลูกชายด้านใน นะครับเพราะว่าถ้าไปปลูกด้านนอกติดกับที่คนอื่นมันอาจจะไป รบกวนคนอื่นเขา ส่วนที่ที่ติดกับคนอื่นนั้นก็อาจจะลงกล้วยไว้ ตามริมคันดินนั้น นะเพื่อที่จะเป็นสิ่งยึดเกาะคันดินเอาไว้นี่ก็พอเราทำได้อย่างนี้ปั๊บ เราก็มั่นใจแล้วว่าที่ของเรานั้นเนี่ย รับรองว่า ยังไงก็น้ำก็จะไม่ท่วม นะแต่ถ้าไม่ทำไว้อยู่ๆไปปลูกพอบดน้ำมันมาปุ๊บบางทีปลูกตั้งหลายปีน้ำท่วมมาไม่กี่เดือน จบเลยอย่างนี้ก็เสียดายนะครับ อันนี้ก็คือคันดินนี้พอเป็นคันดินเสร็จถ้าจะทำสวน นะ ก็จะต้องยกล่อง ทีนี้เรายกร่องปลูกอะไรครับ อ้าวอย่างท่านพูดมาสองพืช คือมะพร้าวมะม่วง ถ้าเป็นมะพร้าว สมมติว่าท่านปลูกกลางร่อง นะ ต้นหนึ่งอยู่ร่องที่หนึ่งอีกต้นหนึ่งอยู่ร่องที่สองระยะต้องห่างกันประมาณ6เมตรครับ6เมตร นะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีพื้นที่ ยกร่องมา4เมตร มีชานข้างละอีกครึ่งเมตร นะครับแล้วก็มีร่องน้ำสัก1เมตร เนี่ยอย่างนี้ก็จะตกประมาณ6เมตรพอดี นะครับโดยประมาณอย่างนั้นเพราะว่าระยะปลูก มะพร้าวอ่อนนั้นคือระยะ6คูณ6ระยะระหว่างต้น6ระยะระหว่าง แถว นะ6นะ6คูณ6ซึ่งระยะนี้ ถ้าจะเป็นสวนมะม่วงก็อนุโลมว่าได้เพราะมะม่วงเดี๋ยวนี้ก็ปลูก4คูณ4 6คูณ6 8คูณ8นะมะม่วงโบราณก็10คูณ10ไปเลยอันนั้นต้นใหญ่โตมโหฬาร นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการ ยกล่อง นะครับ แล้วก็ในร่องก็จะมีน้ำ นะครับ ทีนี้การก่อนจะลงมือปลูกการเตรียมดิน ท่านก็ควรที่จะไถดิน นะเตรียมดินบนร่อง แล้วก็เอาพืช ตระกูลถั่ว มาหว่าน แล้วก็ไถกลบ นะครับเดี๋ยวนี้เครื่องมือเล็กมีครับทำงานบนร่องได้สบายแล้วก็ไถกลบลงไป การใช้ประโยชน์นั้น เราจะใช้ประโยชน์ อะไรบ้าง ไอตอนที่เราตักคันดินโดยรอบเนี่ย ตรงมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ เป็นจุดต่ำสุดที่จะเป็นจุดรองรับน้ำซึ่งถ้าน้ำมาก เราก็จะระบายน้ำเนี่ย ออกไปจากแปลง ออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ นะครับโดยการทำประตูน้ำหรือว่าเอาท่อ PVC ใหญ่ๆไปฝังไว้ นะเสร็จแล้วก็ต่อเป็นข้องงอขึ้นมา ถ้าอยากให้น้ำระบายเราก็โน้มข้องงอลงมาถึงระดับน้ำมันก็ระบายออกไปถ้าไม่อยากให้ระบายเราก็ยกมันงอขึ้นมานะครับน้ำข้างนอกก็เหมือนกันถ้างอตั้งน้ำก็ไม่เข้าแต่ถ้าอยากให้น้ำเข้าเราก็งอลงไปมันก็เอาน้ำเข้ามาในพื้นที่ได้อันนี้ถ้าเพื่อพื้นที่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็น บ่อเลี้ยงปลา หรือว่าจะเป็นบ่อเลี้ยง ผักตบชวาเอาไว้ขึ้นมาทำปุ๋ยถ้าคิดว่าสู้กับผักตบชวาไหวนะไม่งั้นจะกลายเป็นผักตบชวาเต็มบ่อไปหมด นะครับแล้วก็คันร่องรอบพื้นที่นั้นก็จะเป็นเหมือน ลำรางหรือว่าเป็นคูคลองชลประทานที่จะระบายน้ำ นะและในร่อง ก็สามารถที่จะทำประโยชน์ นะในพื้นที่ร่องสวนได้ และในขณะที่เราปลูกมะพร้าวอ่อนหรือจะเป็นมะม่วงหรือจะเป็นไม้ผลอะไรก็แล้วแต่ นะฮะเราก็ใช้ประโยชน์จากการปลูกพืชแซม นะครับ ในร่องจะทำอะไรในพืชแซม นะที่จะปลูกอะไรนั้น ก็เป็นเรื่องที่เราจะได้คุยกันต่อไปนะครับแล้วก็ขอบพระคุณแฟนรายการทีนี้เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถส่งข้อมูลกันทางไลน์ใช่ไหมฮะ ท่านสามารถที่จะส่งมาเนี่ย พิมพ์ครั้งหนึ่งอาจจะไม่ยาวมากแต่หลายๆครั้งเพื่อที่จะให้ข้อมูลผมมาโดยเฉพาะถ้าเขียนแผนผังเขียนทิศทางมาให้ทิดบ้วนบางประมาด้วยก็จะดีเวลาท่านส่งมาแล้วผมก็จะตอบสั้นๆนาที2นาทีไปอย่างท่านในเบื้องต้นแล้วก็จะชวนให้ท่านมาฟังรายละเอียดในคลิปเสียงที่ผมพูดให้ท่านได้ฟังยาวๆนี่แหละนะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกซื้อปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน